สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ จะพามาทำ สูตรต้านไวรัสโควิดนะคะ เราก็จะมีสูตร ขิง น้ำผึ้ง อันนี้น้ำเปล่า แล้วก็มี พริกไทย1ช้อนชา ค่ะ แล้วก็จะมาทำสูตร ต้านไวรัสโควิดนะคะเพื่อนๆ ลองไปทำทานกันดูนะคะ เป็นสูตรง่ายๆค่ะ แล้วก็มาลงมือทำกันเลยจ้า อันนี้คือขิงนะคะ ต้องปอกขิงก่อน อันนี้ ต้องปอกขิงก่อน เพื่อนคงเห็นนะคะ บังบังเนาะ มันบังเนาะ สูตรง่ายๆค่ะเพื่อนๆ หรือเราจะถ้าเราไม่มีเครื่องปั่นนะเราก็ใช้ครกตำก็ได้ค่ะ ใช้ครกตำ ให้ละเอียด หรือเราจะใช้สูตร ต้มก็ได้ค่ะต้มน้ำขิง แต่ฉันว่าถ้าเป็นขิงสดคือ สารอาหารของในขิงจะไม่หายไปนะคะสารอาหารในขิงจะมียังเหลือยังอยู่หมดนะคะถ้าเราใช้ขิงสดความเผ็ด มันจะเผ็ดมากกว่าขิงต้มค่ะ เวลาที่เราทานไปแล้วความเผ็ดมันจะมาก อาการคันคออาการไออย่างเงี้ย เราช่วย ใช้บำบัดก่อนที่เราในช่วงเวลาที่เรานอนรอเตียงได้นะคะ แล้วเราก็จะมาหั่น นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ระวังมือ นะคะ อันนี้เราก็หั่น ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลยจ้า ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เราก็ ทำ กะว่าทำอุ้ยขอโทษค่ะ ร่วง คือเราทำไม่เยอะนะคะกะว่าแค่ทานแค่ครั้งเดียว นะคะ ไม่ได้ทำเยอะค่ะ คือถ้าหาก คือสูตรนี้ก็ทำแบบว่า ทำมื้อต่อมื้ออะค่ะ ถ้าเราทำทานทุกวันนะคะ สูตรนี้ทำแล้วอาการมันจะดีขึ้น ชะลอดีกว่าเราจะไปนอนรอเตียงแบบว่าเราไม่ทำอะไรเลย คือเราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนะคะเพื่อนๆเรานอนรอบางทีเรารอเขาอย่างเดียวเขาไม่มีเตียงให้เรา เรารอเขาเราก็บำบัดตัวเองไปก่อน ช่วยได้ค่ะ มันจะทำให้อาการของเราทุเลา ลงได้ นะคะ ค่ะ นี่เลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็อันนี้น้ำต้มสุกนะคะ น้ำต้มสุก ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะ อันนี้ก็เก็บก่อนนะคะ แล้วเราก็ปิดฝา แล้วก็ปั่นเลยนะคะ ก็ให้ละเอียด อันนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็กรองใส่แก้วเลยค่ะเพื่อน <coughs> ไม่ได้เอาช้อนมา เลย ไม่ได้เอาช้อนมาเลย นี่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนเราก็จะใช้ตะแกรงนี่กรองนะคะ เทลงในนี้กระชอนนี้แล้วก็กรองเอาแค่น้ำกรองเอาแค่น้ำนะคะเพื่อน แก้วอาจจะใบเล็กนะคะ แก้วใบเล็ก นี่ค่ะ อันนี้เราก็ทานแบบเข้มข้นเลยนะคะเพื่อน นี่เลยแล้วก็ทานแบบเข้มข้น แล้วส่วนนี้ก็คือพริกไทยป่นนะคะเพื่อนเทผสมลงไปเลยนี่นะคะ แล้วก็มีน้ำผึ้ง 2 ช้อน น้ำผึ้ง2 ช้อนชา 2 ช้อนนะคะเทลงไป นี่ค่ะน้ำผึ้ง นี่ค่ะเพื่อนแล้วก็คน คนให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อน แบบนี้เลย แบบเข้มข้นมากเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ลองชิมนะคะ มันจะหวานน้ำผึ้งหอมน้ำผึ้งแล้วก็มีเผ็ดขิงแล้วก็เผ็ดพริกไทยค่ะเพื่อน ทานง่ายค่ะสำหรับ ลองก็มีอีกหนึ่งวิธีนะคะที่เราต้องการคือ มีประโยชน์ทั้งบำรุงกระดูกบำรุงร่างกายเพิ่มภูมิคุ้มกันพริกไทยเราก็มีสรรพคุณบำรุงปอดได้ด้วยนะคะต้านไวรัสไม่ให้ลงปอดได้ค่ะ นี่นะคะแล้วก็ทานเลยค่ะนี่ค่ะ อร่อยค่ะหอมขิงเผ็ดพริกไทยแล้วก็ หอมน้ำผึ้งหวานน้ำผึ้งด้วยค่ะ เสร็จแล้วกินง่าย ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สูตรง่ายๆค่ะถึงเราไม่มีเครื่องปั่นเราใช้ครกตำหรือว่าจะต้มน้ำขิงแบบให้เข้มข้นหน่อย ก็ได้ค่ะ ได้เหมือนกันน้ำขิงแบบต้ม แต่ให้เข้มข้นนิดนึง ส่วนใครไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้ครกตำแต่ถ้าใช้น้ำขิงสดคือจะดีที่สุดอย่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า